สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะ วันนี้มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ ใครตามหา Fortuner ที อาร์ ดี Black Top หลังคาดำ หยุดดูคันนี้ก่อนเลยนะคะ เข้ามาเติมอีกหนึ่งคันนะคะ ตอนนี้ถ้าตัว Black Top เนี่ยเข้ามาหลายคันนะคะ ใครที่กำลังเล็งไว้กำลังมองหาไว้นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะรถมาไวไปไวนะสำหรับคันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดแน่นอน Fortuner คันนี้ไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโล สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo Black Top หลังคาดำ ขับ สอง กับราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถสวยมือเดิมออกห้างนะคะ รายละเอียดคันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพามารับชมกันเลยนะคะสำหรับรายละเอียดตัวรถ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ โคมไฟหน้าสวยๆ แอล อี ดี เรียบร้อยพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมนะคะ สเปคมาเดิมโรงงานแน่นอนพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เป็นสีขาวมุกหลังคาดำนะคะที่หลาย ๆ ท่านกำลังมองหาอยู่ราคาไม่ถึงล้านนะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะ คุ้มๆแน่นอน พร้อมกับ แม็ก ที อาร์ ดี สีดำแบบนี้ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ได้แม็กสวยๆ หล่อๆ ไปใช้เลยนะ แม็กขอบ ยี่สิบ ได้ยางปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ยางปีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าถูกใจคันนี้ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวเรื่องยางนุกดูแลให้นะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใหม่ๆ สวยๆ แบบนี้ไม่มีช้ำนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆนะคะ เดิมๆแน่นอน กระจกข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อย สีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะคะสำหรับคันนี้พร้อมกับคิ้วกันสาดด้านบนนะ ตัวนี้จะเป็นตัวหลังคาดำนะคะ นี่เลย สเปคเดิมโรงงานนะคะ เป็นระบบ Smart Entry กระจกมาเดิมๆนะ โลโก้ที่กระจกมาครบนะคะบ่งบอกได้เลยว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนสำหรับภายในรถเนี่ยจะเป็นโทนสีดำถ้าเป็นตัว ที อาร์ ดี เนี่ยภายในเนี่ยจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะเบาะหนังสี two-tone แบบนี้นะคะ เดินด้ายสีแดง เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะภายในสภาพดีมากนะคะ นั่งสบายกว้างๆใหญ่ ๆ เลยนะคะ เป็นระบบ Push Start นะคะ มีโลโก้ ที อาร์ ดี อยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนิดหนึ่งอ่ะเหยียบเบรกกดปุ่มนะคะ Push Start ได้เลย ใครอยากเข้ามาดูรถจริงก่อนปรับสภาพนะ แนะนำเข้ามาได้เลยเพราะว่าวันสองวันนี้เดี๋ยวนุกจะต้องส่งทำสปาแล้วนะคะ เข้ามาดูก่อนได้ ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธ รับสายเข้าออกปรับโหมดต่างๆ ที่พวงมาลัยได้หมดนะคะ แล้วก็มี cruise control นะคะ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาลูกค้าขับขี่ทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะคะ ใช้ความเร็วคงที่ได้เลย แล้วก็มี paddle shift นะคะ ปรับเกียร์เล่นเกียร์ได้ สวยๆเลย คอนโซลรถไม่มีช้ำอันนี้รถคือสตาร์ทรถอยู่นะคะถือว่าเสียงเครื่องคือเงียบมากนะคะสำหรับหน้าจอจะเป็นจอทัชสกรีนเดิมแท้โรงงานนะคะเครื่องเสียงตัวจอทุกอย่างนะคะของแท้นะคะของ เจ บี แอล แท้นะแล้วก็มี Navigator นำทางในส่วนของการ์ดเนี่ยการ์ดจอเดี๋ยวใส่ให้วันรับรถนะคะมีอุปกรณ์ครบแน่นอนนะนะคะสภาพดีเดี๋ยวนุกให้ดูกล้องถอยนิดหนึ่งนะคะนี่เลย กล้องถอยชัดแจ๋วนะคะใช้งานได้ปกติชัดๆคมๆแบบนี้แอร์ปรับออโต้เรียบร้อยนะคะ โซนเกียร์ สภาพสวยเกียร์ไม่มีสึกไม่มีหลอนะคะ นี่ได้เกียร์ออโต้ สภาพดีมากนะคะเสียงเครื่องคือเงียบเบาะแน่นเบาะตึงแบบนี้นะคะภายในก็จะเป็นประมาณนี้ สวยคุ้มๆนะคะ ด้านบนเนี่ยตัว ที่บังแดดเนี่ยยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยนะคะเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากแล้วก็ใช้งานน้อยมากจริงนะคะไม่แค่ห้าหมื่นกว่าโลใครที่รอใครที่หาอยู่กับโฉมนี้นะคะนุกแนะนำเลยรีบตัดสินใจก่อนที่รถจะติดจองนะคะรถเพิ่งเข้า รถเพิ่งเข้านะคะรีบมาอัปเดตกันก่อนเลยนะคะ สภาพก็ประมาณนี้นะคะสำหรับบอดี้ภายในภายนอกนะคะ สนใจแวะมาดูรถได้เลยนะคะมาลองขับก่อนได้หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ มาดูรถถูกใจแน่นอนมีสครับเพจ ที อาร์ ดี มาให้ครบเรียบร้อยแบบนี้นะคะยังไม่ได้แกะฟิล์มออกเลย นี่สภาพใหม่จริงนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะเบาะ เบาะแน่นเบาะตึงคอนโซล รถนะคะแผงประตูทุกอย่างอยู่ในสภาพใหม่แบบนี้นะคะ เมคอาร์ตกลมๆที่ขอบประตูเนี่ยมาครบเห็นชัดเจนนะ สภาพดีแน่นอน สภาพภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เบาะแน่นเบาะตึงสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะทำให้รถดูแบบไม่มืดไม่ทึบนะสภาพดีเบาะแน่นเบาะตึงนะคะอย่างนี้เลย บ่งบอกถึงการใช้งานนะรถไม่มีการใช้งานหนักแน่นอนนะคะ ใช้งานได้ยาวๆได้เครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะคะเครื่องใหญ่ๆอัตราการเร่งดีนะคะ แม็กสวยมากนะรุ่นนี้นะคะ บอดี้ทุกอย่างมาเดิมๆไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ไม่มีแตกไม่มีหักนะคะตัวโลโก้ ที อาร์ ดี Sportivo มาครบนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะคะโลโก้ตัว สองจุดแปด มาครบนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านท้ายนิดหนึ่ง นี่ สวยมาก Black Top หลังคาดำนะคะ ใครตามหาอยู่รีบเลยไม่แค่ห้าหมื่นกว่าโลอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะจองกันให้ทันนะ ลงคลิปนี้ไปนะรับรองอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ใครที่ดูคลิปจนจบแล้วตัดสินใจได้แล้วจองล็อกรถก่อนได้เลยนะก่อนที่รถจะติดจองนะคะ นี่เบาะแน่นเบาะตึง ดูนะคะ สภาพดีมาก แล้วก็มีแอร์หลังนะคะ แอร์ทุกโซนใช้งานได้ปกติเย็นทั่วถึงแน่นอนนะคะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเมคอาร์ตกลมๆมาครบนะคะ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด ขับสองนะคะ ใครอยากได้ขับสองไมล์ห้าหมื่น จัดคันนี้ได้เลยนะคะ ตัว Black Top หายากนะ นานๆจะเข้ามานะคะ นี่สวย คุ้มๆนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างทำสปานะเนี่ย ถ้าเวลาล้างเราล้างทำสปาเนี่ยรถจะสวยเหมือนรถใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าเราจะทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะ เก็บรายละเอียดตัวรถ ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเราเก็บงานให้นะคะ แล้วก็ทำสปานะคะ ขัดสีเคลือบสี ถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ดูแลเรื่องของเหลวนะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้หมดเลยนะคะ เราจะมีการตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ทุกอย่างให้พร้อมใช้งานก่อนส่งมอบนะคะ ซึ่งลูกค้าได้รถไปเนี่ย สภาพไม่ต่างจากรถใหม่นะคะ แน่นอนนะสำหรับ เราการันตีให้เลยนะคะคันนี้สวยๆ คู่มงคู่มือมาครบนะคะ แล้วก็มี cool box ด้วยกล่องเก็บความเย็นในรถนะคะ ให้ดูโครงสร้างหลักๆก่อนน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย น็อตไม่มีขยับนะคะตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมแผงประตูอยู่ในสภาพใหม่แบบนี้ สวยกริบนะคะเมคอาร์ตกลมๆ มาครบชัดเจนนะ body สวยๆ เหลี่ยมมุมสันรถคมๆ สีเดิมๆโรงงานนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้งบไม่ถึงล้านนะ จัด Fortuner Black Top หลังคาดำไปใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะนี่เลย คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ เครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะ ตัวนี้อัตราการเร่งดี เครื่องดี เครื่องทนแน่นอน จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สเปคมาเดิมๆโรงงาน เปิดมานะคะ อย่างที่เห็นเลย ตัวเครื่องเนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะคะ แน่นๆ เครื่องแห้งๆแบบนี้นะคะ ขับดีแน่นอนนะ น็อตน็อตไม่มีแกะนะคะ ดูได้เลย น็อตไม่มีขยับนะคะ body โครงสร้างทุกอย่างมาเดิมนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอน ฝากระโปรงน็อตไม่มีแกะ เมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบ ตาปั๊มโตโยต้ามาครบนะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบแบบนี้ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะ จุดแต้มสีจากโรงงานมาครบทุกจุดนะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะ ระบุปีผลิตชัดเจนปี สองพันสิบแปด เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สวยน้องๆป้ายแดง ไมล์ห้าหมื่นกว่าโลตัว Black Top สองจุดแปด โอ้โห ราคาสุดคุ้มไม่ถึงล้านนะคะ ดูนะคะ น็อตไม่มีแกะเลย แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ใหม่สมบูรณ์แบบนี้ ไม่มีขาดไม่มียุ่ย สเปคแบบคือดีมากนะคะ นี่สติกเกอร์จากโรงงานมาครบ เมคอาร์ตกลมๆที่ฝากระโปรงมาครบนะคะ สภาพดีนะคะ ย้ำเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo ตัว Black Top หลังคาดำขับสอง ปี สองพันสิบแปด กับเลขไมล์แค่ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกง่ายอนุมัติไวไฟแนนซ์วิ่งเซ็นได้ถึงบ้านทั่วประเทศนะคะ ถ้าถูกใจรถกลัวไม่ทันยังไงโอนจองล็อกรถมาก่อนได้เลย เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ อยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนไม่ใช่ปัญหานะคะ รับจองออนไลน์นะคะ รับจองออนไลน์นะคะ แล้วก็รับเทิร์นรถด้วย ถ้าลูกค้ามีรถที่ใช้อยู่แล้ว อยากจะเทิร์นแลกเปลี่ยนนะคะ ได้หมด ส่งรูปมาเช็คราคาได้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้รีบติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการผ่อนการจัดไฟแนนซ์แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ฝากสำหรับ Fortuner คันนี้สวยๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจไงรีบติดต่อเข้ามาแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ย ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากสำหรับ Fortuner คันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ